สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอบ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอบ้านสวนกดไลค์ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่ทองมา สุธัมโม วัดทรงศิลาถ้ำกวางอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเป็นเกจิอาจารย์เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายพระกรรมฐานนะครับผมปฏิปทาของหลวงปู่มั่นพระโตนะครับผมท่านเป็น ธรรมทายาทของหลวงปู่คำดีประภาโสวัดถ้ำผาปู่จังหวัดเลยนะครับผมแล้วก็ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมเป็นวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งของท่านนะครับผมที่ปริมาณการจัดสร้างค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด700องค์นะครับผมเป็นพระกริ่งนะครับผมแต่ว่าเนื้อหามวลสารเป็นผงพุทธคุณแล้วก็เป็นผงอาคารธาตุของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายกรรมฐานหลวงปู่มั่นนะครับผมที่นำมาผสมแล้วก็ขึ้นรูปพิมพ์ในรูปลักษณ์ของพระกริ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววัตถุมงคลรุ่นนี้จึงเรียกว่าพระกริ่งทองมาเนื้อผงนะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอบ้านสวนเลยครับ รูปพรรณสันฐานของพระผงรุ่นนี้นะครับผมก็จะ อยู่ในรูปลักษณ์ของ พระกริ่งเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าเนื้อหามวลสารนะครับผมจะเป็นแบบผงนะครับก็จะเป็นผงพุทธคุณผสมกับ อังคารธาตุนะครับผมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายกรรมฐานนะครับผมก็จะมีอังคารของหลวงปู่เหรียญวรลาโภ วัดอรัญบรรพตอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับผมแล้วก็จะมีผงอังคารธาตุของ หลวงปู่เพียรวิริโยนะครับผมแล้วก็มี ผงอังคารธาตุของ หลวงปู่สิงห์ สิริธรรมโมนะครับผมแล้วก็ ด้านล่างนะครับผมนี่ฮะด้านล่าง จะมี จีวรนะครับผมแล้วก็ เกศานะครับผมของหลวงปู่ทองมา สุตตธรรมโมนะครับผมแล้วก็จะมีผง ว่านนะครับผมซึ่งเป็นผงว่านในทาง เมตตานะครับผมนำมาป่นแล้วก็อธิษฐานจิตนะครับผมใส่ลงไปในบรรจุลงไปใจกลางของ กริ่งทองมาเนื้อผงนี้ด้วยนะครับผมแล้วที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ฮะที่เป็นเม็ด แดงอมชมพูนี้นะครับผมก็จะเป็นพลอยเสกนะครับผมของวัดป่ากิติยานุสรณ์นะครับผมนี่ฮะ จะมีพลอยเสก ติดอยู่ในตรงนี้ด้วยนะครับผม นี่ฮะแค่ จีวรกับ เกศานี่ก็ถือได้ว่าเป็นที่สุดแล้วนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆดูเกศาเส้นที่ เป็นสีขาวนะครับผมจะเห็นได้ว่า ไม่ใช่แค่เป็นสีขาวนะครับผมใสเหมือนแก้วเลยนะครับผม นี่ฮะ ทางวัดก็นำมาบรรจุไว้ใต้ฐานนะครับผมติดกาว แต่ว่าบางเส้นนี่แทบจะมองไม่เห็นเลยเพราะว่าเจือละลายไปกับกาวเลยนะครับผมจะเห็นได้ว่า เส้นเกศาเป็นแก้วใสเลยนะครับผม นี่ฮะ ด้านหลัง เป็น กริ่งผงที่ทางวัดได้ทำการจัดสร้างนะครับผมแล้วก็จะไม่มีที่เป็น เนื้อ กรรมการเนื้อพิเศษเนื้ออะไรนะครับผมเสมอด้วยกัน ทั้งหมดนะครับผมทั้ง700องค์ที่ทางวัดได้ทำการจัดสร้างนะครับผม จะเป็นลักษณะเดียวกันทั้งหมดนะครับผม ผงนี่ นอกเหนือจากผงพุทธคุณต่างๆแล้วนะครับผมมี DNA ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สถิตอยู่ในองค์พระด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าใครได้รับไปนี่ก็อธิษฐานเอาบารมีธรรมของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผมที่มีอยู่แล้วนะครับผมใน ตัวมวลสารนะครับผมเรียกว่า ดีนอกดีในนะครับผมแล้วก็ได้รับการอธิษฐานจิตจากพระอริยสงฆ์นะครับผมก็คือ หลวงปู่ทองมาสุตธรรมโมวัดทรงศิลาหรือว่าวัดถ้ำกวางนะครับผม ผู้ที่เป็นธรรมทายาทสายตรงเลยนะครับผมกับหลวงปู่คำดีประภาโสนะครับผมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ มีชื่อเสียงในการปฏิบัติกรรมฐานตามป่าตามเขานะครับผม นี่ฮะ พระไม่ได้มีมูลค่าราคาสูงอะไรนะครับผมแต่ว่า หายากด้วย ปริมาณการจัดสร้างที่น้อยด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นที่ หวงแหนของผู้ที่ได้รับด้วยนะครับผม เป็นพระเครื่องในเรียกได้ว่าในยุคใหม่นะครับผมในปัจจุบันนี้หลวงปู่ทองมาสุตตธัมโมนี้ท่านก็มรณภาพแล้วนะครับผมตั้งแต่วันที่ 12 กันยายน ปีพ.ศ. 2562 นะครับผมสิริอายุ 84 ปี 64 พรรษานะครับผม สมณศักดิ์สุดท้ายขององค์หลวงปู่นี้ก็คือพระครูศีลาจารย์วินิตนะครับผม ขออภัยนะครับผมพระครูศีลาจารย์ นิวิทย์นะครับผม วัดถ้ำกวาง บ้านเมืองเก่าอำเภอภูเวียงนะครับ เนี่ยก็นำมา เผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์นะครับผมบางท่านอาจจะ ไม่รู้จักนะครับผมเพราะว่าบางทีชื่อขององค์ท่านหลวงปู่ทองมาเนี่ยอาจจะไปพ้องกับอีก หลวงปู่ทองมาหนึ่งที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมจะเป็นพระในฝ่ายมหานิกายนะครับผมที่มีชื่อเสียงนะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทองมาในฝ่าย กรรมฐานธรรมยุทธ์นะครับผมที่ท่านได้ปฏิบัติสมณธรรมนะครับผมด้วยศีลยาจาริวัตรข้อวัดปฏิบัติ ที่ดีนะครับผมศีลที่ บริสุทธิ์นะครับผมจนเป็นที่เคารพศรัทธาในวงกรรมฐานนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ